คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาและความน่าหวาดกลัวอย่างไม่มีสิ่งใดจะเทียบได้ของ Pennywise ใน It ทั้งภาคหนึ่งและภาคสอง รวมถึงในนิยายและมินิซีรีส์บางส่วน ถ้าท่านใดไม่อยากโดนสปอยก็สามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลย ในบรรดาโรคกลัวหรือ phobia ต่างๆที่เราเราได้ยินกันมาเนี่ย นอกจากอาการที่พบได้ทั่วไปอย่างจำพวก กลัวที่สูง กลัวเข็ม กลัวที่ว่าง กลัวที่แคบ หรือแม้กระทั่งกลัวการเข้าสังคมแล้วเนี่ย มันก็มักมีอาการกลัวสิ่งหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นพล็อตชั้นยอดของสื่อบันเทิงหลายแขนง ทุกท่านคงจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ พอเห็นหน้าปกของคลิปวิดีโอคลิปนี้ coulrophobia หรือโรคกลัวตัวตลกนั้น ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยลึกๆแล้วก็คงจะมีอาการกลัวอยู่บ้างครับไม่มากก็น้อย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม The Codex วันนี้ผมมาสรุปข้อมูลของ It หรือที่รู้จักกันในชื่อของ Pennywise หนึ่งในตัวละครที่มีชื่อเสียงมากที่สุดตัวหนึ่งของ Stephen King แต่ก่อนจะไปรับชมข้อมูลกันผมขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์หรือถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็สามารถกด subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเอาไว้ได้ ถ้าใครพร้อมแล้วผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปวิดีโอสรุปข้อมูลของ Pennywise ตัวตลกจากนรก บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง ในวันฝนตกของเมืองแสนธรรมดาอย่างเดอรี่รัฐเมน บิลเดนโบรได้ทำเรือกระดาษให้น้องของเขาไปเล่นท่ามกลางสายฝนด้านนอกตามคำขอของจอร์จี้น้องของเขา จอร์จี้ได้นำเรือที่พี่ชายมอบให้ไปเล่นล่องไปตามน้ำอย่างสนุกสนาน แต่ด้วยความสนุกสนานนั้นและความชะล่าใจของเด็กหกขวบ จอร์จี้ได้คลาดกับเรือของเขาและส่งผลให้มันไหลลงไปยังท่อระบายน้ำ ด้วยความกลัวที่จะโดนพี่ของเขานั้นต่อว่าจอร์จี้ได้พยายามเอื้อมมือลงไปหยิบเรือนั้นขึ้นมา ที่ด้านล่างของท่อระบายน้ำนั้นจอร์จี้ได้เห็นตัวตลกตัวหนึ่งอยู่ในท่อ ตัวตลกดวงตาส่องประกายที่บอกว่าตัวมันนั้นชื่อ Pennywise the Dancing Clown Pennywise ชวนคุยเรื่องต่างๆหว่านล้อมทุกวิถีทางเพื่อให้จอร์จี้นั้นยื่นมือไปหยิบเรือกระดาษ ในตอนแรกนั้นมันก็ไม่ค่อยจะได้ผลสักเท่าไหร่นัก จน Pennywise นั้นพูดถึงบิลพี่ชายของเขา ด้วยความที่จอร์จี้กับบิลนั้นสนิทกันมากๆ จอร์จี้จึงไม่อยากให้พี่ชายของเขานั้นต้องโกรธที่เขาทำเรือหาย จอร์จี้จึงตัดสินใจยื่นมือลงไปหยิบเรือกระดาษนั้นก่อนที่เพนนีไวส์จะจับแขนของจอร์จี้เอาไว้และกัดมันขาดกระจุยในงับเดียว จอร์จี้ร้องขอความช่วยเหลืออย่างทรมาน แต่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะในวันนั้นเป็นวันที่ฝนตกหนักหรืออย่างไร แม้เหตุจะเกิดท่ามกลางหมู่บ้านแต่ก็ไม่มีใครสนใจหรือได้ยินเสียงกรีดร้องของจอร์จี้เลยแม้แต่คนเดียว จอร์จี้ตะเกียกตะกายถอยออกมาจากท่อระบายน้ำก่อนที่มันจะยื่นมือออกมาและลากจอร์จี้หายไป หนึ่งปีผ่านมาแม้ทุกคนจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าจอร์จี้ได้ตายไปแล้ว แต่บิลยังคงไม่คิดเช่นนั้น ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนบิลและเพื่อนๆของเขาสแตนลีย์ยูลิส เอ็ดดี้แคสเบรกและลิชี่ทอยเซอร์ได้ตกลงกันไปว่าจะไปบ่อพักน้ำที่ชื่อ The Barren เพราะจากการจำลองระบบท่อน้ำภายในเมืองเดอรี่แล้วบิลคิดว่าจอร์จี้จะต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆซึ่งระหว่างการพูดคุยของบิลและเพื่อนๆเขาก็ถูกขัดขวางโดยกลุ่มนักเลงเจ้าถิ่นนำโดยหัวหน้าแก๊งเฮนรี่บาวเวอร์ เอ็ดดี้คิดว่าบางทีเหตุการณ์การหายตัวไปของเด็กในช่วงนี้นั้นอาจจะเป็นฝีมือของแก๊งอันธพาลแก๊งนี้ก็ได้ณบ่อพักน้ำแก๊งลูเซอร์คลับได้ลองเข้าไปยังท่อระบายน้ำของเมืองที่นั่นบิลไม่เจอจอร์จี้เหมือนที่เขาหวังเอาไว้แต่กลับเจอรองเท้าของเบ็ตตี้ริปซัม เด็กคนล่าสุดที่เพิ่งหายตัวไปไม่นานมานี้ ระหว่างนั้นบิลและกลุ่มของเขาได้เจอกับเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาเขามีชื่อว่าเบนแฮนส์คอม เบนนั้นได้ถูกกลุ่มของบาวเวอร์ไล่ทำร้ายเขาจึงได้หนีและมาพบกับพวกของบิลโดยบังเอิญ พวกของบิลนั้นได้พาเบนไปทำแผลซึ่งนั่นเป็นตอนที่บิลกับเพื่อนๆนั้นได้พบกับเบลลี่แมชที่ต่อมาจะเป็นผู้หญิงคนเดียวภายในกลุ่ม เบลลี่ได้ช่วยบิลและคนอื่นๆในการหาเครื่องมือปฐมพยาบาล และได้ถามกลุ่มลูเซอร์คลับหากพวกเขานั้นต้องการความช่วยเหลือ เพราะเบนกับเบลลี่นั้นอยู่คลาสสังคมคลาสเดียวกัน ในภายหลังบิลเอ็ดดี้ริชชี่สแตนรวมถึงเบนและเบลลี่ได้รวมตัวกันมาเล่นน้ำที่เหมืองเก่า เบนได้เล่าว่าเวลาที่เขาย้ายเมืองเขามักจะศึกษาประวัติของเมืองนั้นๆอยู่เสมอ และที่เดอรี่แห่งนี้มันมีบางอย่างแปลกๆเบนได้ชวนทุกคนมายังบ้านของเขาที่มีข้อมูลและข่าวต่างๆที่เขารวบรวมเอาไว้ เบนเล่าว่าที่เมืองเดอรี่นั้นมีเหตุการณ์คนหายหรือคนตายมากกว่าเมืองอื่นๆหลายเท่าและยังบอกเอาไว้ว่าที่เดอรี่นั้นมีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นบ่อยกว่าที่อื่นอีกด้วย เริ่มแรกคือตอนที่เดอรี่นั้นยังคงเป็นแค่ค่ายดักบีเวอร์ จนในตอนที่ตัวค่ายนั้นขยายใหญ่ขึ้น เหล่าบรรดาคนในค่ายทั้งเก้าสิบเอ็ดคนเลยได้ลงนามบนสนธิสัญญาก่อตั้งเมืองเดอรี่ขึ้นมา จนเมื่อฤดูหนาวในปีเดียวกันคนทั้งเก้าสิบเอ็ดคนนั้นก็ได้หายไป ในตอนนั้นผู้คนเชื่อว่ามันเป็นฝีมือของพวกอินเดียแดง แต่ร่องรอยของการโจมตีนั้นก็ไม่มีเลยแม้สักนิดเดียวเบาะแสเดียวที่มีในตอนนั้นก็คือเสื้อผ้าเปื้อนเลือดที่ถูกทิ้งไว้บริเวณบ่อน้ำซึ่งในภายหลังก็มีบ้านถูกปลูกทับเอาไว้ แต่ในปัจจุบันมันก็ได้กลายเป็นบ้านร้างที่ถูกคนในเมืองขนานนามว่า The Well House ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เหตุการณ์การระเบิดของโรงงานเหล็กคิชเนอร์ที่เกิดขึ้นในตอนที่เมืองเดอรี่นั้นจัดงานกิจกรรมล่าไข่อีสเตอร์ จึงทำให้ในวันนั้นมีคนตายไปกว่า หนึ่งร้อยสอง คน เป็นผู้ใหญ่ สิบสี่ คนและเป็นเด็กถึง แปดสิบแปด คน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหตุการณ์การยิงกันของแก๊งโจรแบรดลีย์ หรือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ที่เกิดเหตุการณ์ไนท์คลับ The Black Spot ถูกลอบวางเพลิง เบนสรุปได้ว่าเหตุการณ์ใหญ่เหล่านี้จะเกิดขึ้นทุก ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ปี เมื่อทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้าน เหล่าสมาชิก Loser Club ก็ได้พบกับเหตุการณ์ประหลาดที่ยากจะลืมเลือน อย่างเบเวอรี่ได้เจอกับเส้นผมและเลือดท่วมห้อง เอ็ดดี้ได้เจอกับชายไร้บ้านที่ร่างกายเน่าเฟะ ส่วนบิลก็เจอกับศพน้องของเขา สแตนเจอกับผู้หญิงหน้าตาสยดสยองที่ออกมาจากภาพวาด เบนเจอกับผีเด็กหัวขาด ทุกคนภายในกลุ่มต่างคนต่างเล่าสิ่งที่ตนได้เจอมา และพบกับจุดเชื่อมโยงของเหตุการณ์ทั้งหมด นั่นก็คือตัวตลก Pennywise The Dancing Clown ที่มาหลอกพวกเขาในหลากหลายรูปแบบตามสิ่งต่างๆที่เหยื่อของมันจะกลัว ตอนนี้ภายในกลุ่ม Loser Club นั้น ริชชี่คือคนคนเดียวที่ยังไม่เคยเจอกับ Pennywise เวลาต่อมากลุ่มของบิลนั้นได้ไปพบกับจักรยานของไมค์แฮรอน เด็กผิวดำภายในเมืองที่กำลังถูกกลุ่มของบาวเวอร์ตามล่า พวกบิลนั้นจึงได้รีบตามไปช่วยในทันที หลังจากการไล่ล่าทุกอย่างจบลง ไมค์ก็ได้เข้ามาเป็นหนึ่งในกลุ่ม Loser Club ในวันชาติอเมริกา เหล่า Loser Club ได้รวมตัวกันที่สวนสาธารณะใจกลางเมือง ที่นั่นไมค์ได้เล่าให้เพื่อนภายในกลุ่มฟังว่า เขาเองก็เคยเจอเหตุการณ์เหมือนที่ทุกคนภายในกลุ่มเคยเจอเหมือนกัน และพวกเขานั้นก็ได้ข้อสรุปว่ามันจะปรากฏตัวในรูปลักษณะที่เรากลัวมากที่สุด ทุกคนภายในกลุ่มได้ไปยังที่บ้านของบิล ที่นั่น บิลและเพื่อนของเขาได้สืบหาเบาะแสของสิ่งที่เกิดขึ้นและได้พบว่า ทุกที่ที่เกิดโศกนาฏกรรมนั้นมีท่อระบายน้ำเป็นจุดเชื่อมต่อ ซึ่งท่อระบายน้ำเหล่านั้นก็ไปบรรจบอยู่ที่บ้านบ่อน้ำ The Well House ระหว่างที่กลุ่ม Loser Club กำลังสืบหาความจริง เครื่องโปรเจคเตอร์ที่เขาใช้อยู่นั้น เกิดทำงานผิดปกติขึ้นมา มันเปลี่ยนสไลด์เอง จากแผนที่เก่าเมืองเดรี่สับไปเป็นรูปครอบครัวของบิล และเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนเผยให้เห็นถึงใบหน้าของเพนนีไวส์ไมค์ถีบเครื่องฉายภาพนั้นล้ม แต่มันก็ไม่หยุด ภาพยังคงถูกฉายต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเพนนีไวส์หายไปจากภาพและปรากฏตัวขึ้นมาในรูปยักษ์ตัวใหญ่ เพนนีไวส์จ้องทำร้ายเบเวอรี่ แต่เพื่อนๆของเธอนั้นก็เปิดโลงรถให้แสงจากด้านนอกนั้นส่องเข้ามา และพบว่าเพนนีไวส์นั้นได้หายไปแล้ว บิลไม่ทนกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขารีบมุ่งหน้าไปที่ The Well House แม้คนอื่นๆในกลุ่มนั้นจะไม่เห็นด้วย แต่ด้วยความเป็นเพื่อน พวกเขาก็ได้ตามบิลไป ที่ Well House บิลได้ปฏิเสธที่จะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเมืองเมืองนี้ บิล เอ็ดดี้ และริชชี่นั้นได้เข้าไปด้านใน ริชชี่นั้นได้พบแผ่นประกาศคนหายที่มีใบหน้าของตัวเองติดอยู่ เขาสติหลุดจนบิลได้เข้ามาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ทั้งสามคนได้ขึ้นไปยังชั้นบนของตัวบ้าน พวกเขาเห็นเบ็ตตี้ริปซัมเพื่อนในชั้นเรียนที่ได้หายตัวไปในตอนแรก ด้วยความสงสัยพวกเขาจึงได้เข้าไปดู แต่ว่าเอ็ดดี้นั้นดันได้ยินเสียงเรียก มันเลยทำให้เขานั้นคลาดกับเพื่อนๆ บิล ริชชี่ เอ็ดดี้ ทั้งสามคนนั้นโดนเพนนี่ไวส์เล่นงาน ริชชี่เห็นตุ๊กตาของตัวเขาเองที่กำลังเน่าและได้โดนเพนนีไวส์เข้าจู่โจมแต่โชคดีที่บิลนั้นสามารถช่วยริชชี่เอาไว้ได้ พวกเขาพยายามลงไปด้านล่างเพื่อไปรวมตัวกับคนอื่นๆแต่เพนนีไวส์ที่ชื่นชอบการเล่นกับความกลัวของเหยื่อก็ไม่ปล่อยให้ทั้งคู่ไปง่ายๆมันได้ให้ทั้งคู่นั้นเลือกประตูสามบานที่ตรงหน้านั้นเขียนไว้ว่าไม่กลัวกลัวและกลัวมากๆบิลกับริชชี่นั้นเลือกไม่กลัวเลย แต่ภายหลังประตูนั้นมันกลับเป็นร่างครึ่งท่อนของเบ็ตตี้ริปซัมที่ร้องหารองเท้าของตัวเอง ในตอนแรกทั้งคู่ตกใจมากแต่ในตอนนี้บิลคือคนเดียวที่รู้ว่าทุกอย่างนั้นไม่ใช่เรื่องจริง เขาข่มความกลัวเอาไว้และเปิดประตูอีกครั้ง ด้านนอกนั้นมันคือทางเดินของบ้านร้างธรรมดาธรรมดา ที่ด้านล่างเอ็ดดี้ได้ตกลงมาจากชั้นสองทำให้เขานั้นแขนหักสองท่อน ในตอนที่เอ็ดดี้กำลังดูแขนของเขาอยู่นั้นเพนนีไวส์ก็ออกมาจากตู้เย็นด้านหน้าเขา มันหยอกล้อกับเอ็ดดี้อยู่พักหนึ่งก่อนที่จะอ้าปากเผยฟันแหลมคมที่อยู่ใต้ใบหน้าของตัวตลก เมื่อบิลกับริชชี่สามารถออกมาจากห้องด้านบนได้จังหวะนั้นเพนนีไวส์สามารถสัมผัสได้ว่าบิลไม่กลัวมันแล้ว เพนนีไวส์ได้เข้าโจมตีบิลแต่มันก็โดนเบลลี่นั้นนำเหล็กแหลมมาแทงเข้าที่หัวแต่แค่นั้นมันก็ไม่สามารถหยุดเพนนีไวส์ไว้ได้ เพนนีไวส์ได้ทิ้งรอยแผลไว้ที่ท้องของเบนก่อนที่มันจะกลับลงบ่อน้ำหายไป เนื่องจากเหตุที่เอ็ดดี้นั้นบาดเจ็บหนักและประกอบกับว่าแม่ของเขานั้นก็เป็นแม่ที่ห่วงเกินเหตุ เธอได้ให้เอ็ดดี้นั้นตัดขาดกับกลุ่ม Loser Club ด้วยเหตุนี้บวกกับความอันตรายที่เกิดขึ้น มันเลยทำให้สายสัมพันธ์ของกลุ่มนั้นแตกไปเสี่ยงๆหลายสัปดาห์ผ่านไป Loser Club ที่กระจัดกระจายต้องกลับมารวมกลุ่มกันอีกครั้งเนื่องจากว่าเบเวอรี่ได้ถูกเจ้าเพนนีไวส์จับตัวไป ที่บ้านเวลเฮาส์ กลุ่ม Loser Club ได้เตรียมพร้อมที่จะบุกเข้าไป พวกเขาได้ไต่ลงบ่อน้ำแต่ทว่าก่อนที่ไมค์จะได้ไต่ลงไปนั้นเฮลลี่บาวเวอร์ที่อยู่ใต้การควบคุมของเพนนีไวส์ก็ได้เข้ามาขัดขวาง แต่ว่าไมค์ก็สามารถจัดการเฮลลี่ลงได้โดยการผลักเขาลงบ่อน้ำที่ฟากของเบลลี่เธอตื่นขึ้นมาเพราะว่าตัวเองนั้นอยู่ท่ามกลางที่อยู่ของเจ้าเพนนีไวส์ โดยด้านบนนั้นมีศพของเด็กที่หายไปลอยเค้งเต้งอยู่ เบลลี่พยายามหาทางหนีแต่มันก็ไม่สำเร็จ เธอโดนเพนนีไวส์จับตัว แต่ที่ต่างจากเดิมก็คือตอนนี้ เบลลี่ไม่กลัวเจ้าเพนนีไวส์แล้ว ด้วยเหตุนี้มันจึงทำให้เพนนีไวส์นั้นไม่สามารถกินเธอได้ มันได้อ้าปากเผยให้เห็นถึงแสงสีส้มที่อยู่ด้านในคอของมัน ไม่ว่าแสงนั้นมันจะเป็นอะไรก็ตามแต่เมื่อเบลลี่ได้เห็นแสงนั้นมันได้ทำให้เธออยู่ในสภาวะโคม่า เมื่อกลุ่มของ Loser Club มาถึงพวกเขาได้พาเธอกลับสู่สภาพปกติ บิลได้เห็นจอร์จี้เดินออกมา แม้บิลจะตามหาจอร์จี้มาตลอดหนึ่งปี แต่ลึกๆแล้วบิลก็ทราบดีว่าน้องของเขานั้นจากไปแล้ว เมื่อเห็นจอร์จี้ยืนอยู่ตรงหน้าเขา บิลก็ยิงน้องของเขาเข้าที่หัว ตามที่บิลคิด จอร์จี้คือร่างของเพนนีไวส์ที่ปลอมตัวมา มันได้เข้าโจมตีกลุ่ม Loser Club ในตอนที่มันสามารถจับบิลได้เพนนีไวส์ยื่นข้อเสนอให้กับเหล่า Loser Club มันได้บอกว่าถ้าปล่อยมันไปมันจะเอาแค่ตัวของบิลเท่านั้น และปล่อยคนที่เหลือไป แม้พวกเขาจะเป็นกลุ่มเด็กขี้แพ้ แต่เขาก็ไม่ยอมทิ้งเพื่อนเด็ดขาด กลุ่ม Loser Club ได้เข้าโต้ตอบเพนนีไวส์จนสามารถไล่ให้มันหนีกลับไปหลับต่อ ยี่สิบเจ็ด ปีได้ เมื่อกลุ่ม Loser Club ออกมาจากท่อน้ำได้ พวกเขาได้ทำสัญญาเลือดสาบานกันว่า เมื่อเพนนีไวส์กลับมา พวกเขาก็จะกลับมาปราบมันอีกครั้งด้วยเช่นกัน ยี่สิบเจ็ด ปีต่อมา เมื่อกลุ่ม Loser Club เติบโต บางคนมีชีวิตที่ดี ส่วนบางคนก็ไม่ได้ดีนัก บิลได้เป็นนักเขียนชื่อดัง เอ็ดดี้ได้เป็นนักวิเคราะห์ ริชชี่เป็นเดี่ยวไมโครโฟนผู้มีชื่อเสียง เบนได้เป็น ซี อี โอ ของบริษัทอสังหา ส่วนคนที่เหลือก็เบเวอรี่ โดยสามีของเธอซ้อม ไมค์ยังคงอยู่ที่เดอรี่ สแตนลีย์ก็มีชีวิตที่เรียบง่ายแสนธรรมดา เมื่อวันที่เพนนีไวส์กลับมา ไมค์ได้โทรหากลุ่ม Loser Club อีกครั้ง เมื่อเหล่าบรรดาเพื่อนๆของเขาได้รับสาย ความกลัวก็เข้ามาที่ในหัวใจของพวกเขาในทันที สแตนลีย์คือคนที่อ่อนไหวที่สุดในกลุ่ม เขารู้ตัวดีว่าตนนั้นไม่สามารถรับมือกับเพนนีไวส์ได้ เขาทิ้งจดหมายเอาไว้ก่อนที่จะตัดสินใจปลิดชีพตัวเองลง เมื่อทุกคนได้กลับมาถึงเดอรี่ เพนนีไวส์ต้อนรับทุกคนด้วยการบอกเรื่องราวของสแตนลีย์ และจากนั้นก็เหล่าสัตว์ประหลาดที่ออกมาจากคุกกี้เสี่ยงทาย เหล่าบรรดาคนในกลุ่มนั้นปฏิเสธที่จะไปจัดการกับเพนนีไวส์ แม้ไมค์และบิลจะบอกเหตุผลต่างๆนานา แต่ริชชี่กับเอ็ดดี้นั้นก็ไม่ฟัง เบนได้สังเกตว่าเบลลี่นั้นกำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ ระหว่างนั้นไมค์ได้พาบิลไปดูในสิ่งที่เขาค้นพบ ต้นกำเนิดของเพนนีไวส์และ The Ritual of Truth สิ่งมีชีวิตต้องอยู่ใต้กฎของรูปร่างที่มันสิงสถิต เมื่อบิลและไมค์กลับมารวมกลุ่ม เบเวอรี่ก็ได้บอกสิ่งที่เธอปิดบังเอาไว้อยู่ เมื่อตอนที่เธอเห็นแสงสีส้ม เธอเห็นทุกคนภายในกลุ่มตาย โดยคนแรกก็คือสแตนลีย์ และหลังจากนั้นทุกคนจะอยู่ไม่ถึง ยี่สิบ ปี และต้องตายอย่างทรมาน ทุกคนจึงตัดสินใจทำตามสิ่งที่ไมค์และบิลบอก แต่ก่อนอื่นนั้น พวกเขาจะต้องตามหาสัญลักษณ์ของความทรงจำที่หายไปเสียก่อน เบลลี่เป็นโปสการ์ดที่มีกลอนของเบนอยู่ ริชชี่เป็นเหรียญตู้เกมอาร์เคด เบนเป็นหนังสือรุ่นที่มีลายเซ็นของเบเวอรี่ เอ็ดดี้เป็นที่พ่นยา ไมค์เป็นหินที่ใช้ปาพวกบาวเวอร์ สแตนลีย์คือกางเกงใน และบิลเป็นเรือกระดาษ ซึ่งระหว่างที่ทุกคนในกลุ่มกำลังตามหาความทรงจำที่หายไปในตอนที่พวกเขาแยกย้ายเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนนั้น พวกเขาก็โดนเพนนีไวส์เล่นงานเรียงคน ริชชี่และเอ็ดดี้ต้องการที่จะออกจากเมืองเมืองนี้ แต่สุดท้าย สายสัมพันธ์ก็รั้งพวกเขาเอาไว้ เหล่า Loser Club ในวัยผู้ใหญ่ได้ไปยัง The Well House ทุกคนภายในกลุ่มนั้นต่างโดนเพนนีไวส์เข้าโจมตี แต่พวกเขานั้นก็สามารถรับมือได้ เมื่อเหล่า Loser Club มาถึงยังต้นกำเนิดของเพนนีไวส์ พวกเขาได้เริ่มพิธีกรรมชัด เพื่อทำการผนึกเพนนีไวส์ไว้ตลอดกาล เมื่อทุกคนได้เริ่มพิธีกรรม แสงสีส้มก็ได้เปิดเผยออกมา มันคือแสงมรณะเดียวกับที่เบลลี่ได้เห็นในตอนเด็ก แต่ด้วยความที่ลึกๆแล้ว ทุกคนไม่เชื่อว่าพิธีกรรมนี้จะได้ผล มันเลยทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถผนึกเพนนีไวส์เอาไว้ได้ เพนนีไวส์ในร่างครึ่งแมงมุม จึงได้บอกตอนจบของพิธีกรรมให้ทุกคนได้ฟัง ตอนจบนั้นคือความตายของเหล่าผู้ทำพิธีกรรม เหล่าบรรดา Loser Club นั้นได้โดนเพนนีไวส์เล่นงานหลายคนอีกครั้ง แต่ทุกคนนั้นก็สามารถชนะความกลัวและช่วยชีวิตกันเอาไว้ได้ เพนนีไวส์ได้จับตัวไมค์เอาไว้ แล้วหวังว่าจะกินเขาทั้งเป็น แต่ริชชี่นั้นก็ได้เข้ามาขัดขวาง ก่อนที่ริชชี่จะได้พูดพร่ำไปมากกว่าเดิม เพนนีไวส์ได้โชว์แสงมรณะให้เขาได้เห็น ทำให้ริชชี่นั้นตกอยู่ในภวังค์ในทันที ริชชี่ได้เอ็ดดี้เข้ามาช่วยเอาไว้ แต่นั่นมันก็แลกมาด้วยชีวิตของเอ็ดดี้เอง เอ็ดดี้โดนเพนนีไวส์แทงเข้าที่ท้อง และโยนตกลงไปในถ้ำด้านใน ภายใต้กฎที่บอกว่าสิ่งมีชีวิตจะต้องอยู่ภายใต้กฎของรูปร่างที่มันสิงสถิต เหล่า Loser Club เลยได้ข้อสรุปว่าการจะฆ่าเพนนีไวส์นั้น คือทำให้มันอยู่ในร่างที่เล็กที่สุด อ่อนแอที่สุด เหล่า Loser Club ได้พูดสิ่งต่างๆที่เพนนีไวส์เป็นและเคยเป็น ก็แค่ตัวตลก เด็กไม่มีหัว ของเลียนแบบ ตัวปลอม ด้วยความจริงเหล่านี้มันทำให้เพนนีไวส์นั้นหวาดกลัว ไม่มีแรงแม้แต่จะยืน ในครั้งนี้มันไม่เหมือนกับ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน ที่เพนนีไวส์นั้นเมื่อมันได้รับรู้ความกลัวเป็นครั้งแรกในรอบหลายล้านปี มันก็หนีอย่างไม่ลังเล แต่ในครั้งนี้นั้นมันทำไม่ได้แม้แต่จะคิดหนี ความกลัวถูกเติมจนเต็มหัวใจ ตัวตลกกับหัวใจที่หวาดกลัว ไมค์ได้ยื่นมือเข้าไปในอกของเพนนีไวส์และนำหัวใจของมันออกมาทำลาย ส่งผลให้ร่างของมันนั้นสลายไปในทันที เมื่อ Loser Club กลับออกมาภายนอก แสงของวันใหม่ได้สาดส่องไปทั่วเดอรี่ พวกเขาได้รำลึกถึงคนที่จากไป และคงสายสัมผัสของ Loser Club ชมรมคนขี้แพ้ไว้ตลอดกาล It หรือ Pennywise นั้น แม้ในมินิซีรีส์ภาพยนตร์หรือนวนิยายมันจะมีลักษณะภายนอกที่แตกต่างกันออกไปเนี่ย แต่ทุกเวอร์ชันนั้นมันก็มีต้นกำเนิดที่คล้ายคลึงกันครับหรือแทบจะเหมือนกันเลยก็ว่าได้ ในตอนเริ่มแรกนั้น สถานที่ที่ไม่มีอะไรอยู่เลยชื่อมาโคเวิร์สที่ที่ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกันกับโทดัสสเปซมิติแห่งความมืดที่เป็นที่อยู่ของไอ้เจ้าพวกสัตว์ประหลาดที่อยู่ในเรื่องสั้น The Mist นั่นแหละครับ ภายในมาโคเวิร์สนั้น แกนเทพผู้สร้างได้สร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาสองสิ่ง ซึ่งเป็นคู่ตรงข้ามของกันและกัน คือเต่ามาทูริน แล้วก็มวลแสงมีชีวิตเดดไลท์ มาทูรินนั้นเป็นเต่าที่มีความฉลาดใจดี แต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็มักจะอยู่แต่ในกระดองของมันครับ มีอยู่ตอนหนึ่งครับ ตอนที่มาทูรินนั้นออกมาจากกระดอง คือตอนที่มันนั้นปวดท้องจนต้องออกจากกระดองมาเพื่ออ้วก แต่อ้วกเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่อ้วกธรรมดาครับ มันคือ mainstream หรือจักรวาลหลักที่เราอยู่ณตอนนี้ ถ้ามาทูรินเป็นผู้ให้กำเนิดจักรวาลของเรา เจ้าเดดไลท์ที่เป็นขั้วตรงข้ามก็เป็นผู้ทำลายใช่ไหมครับ เหมือนกับนักอ้วกกับนักกินนั่นแหละครับ เมื่อเดดไลท์รับรู้ถึงการมีอยู่ของโลกนะครับ มันก็พาตัวเองเกาะอุกกาบาตมายังโลก พุ่งตกลงมาในบริเวณที่หลายล้านปีต่อมาจะกลายเป็นเดอรี่รัฐเมน ในตอนที่มันมายังโลกเนี่ย ผลจากแรงกระทบมหาศาลทำให้มันเนี่ยเข้าสู่สภาวะหลับลึกเป็นเวลาหลายล้านปี อาจจะเพราะติดอยู่ในยุคน้ำแข็งด้วยแหละครับ จนเมื่อในตอนที่ณบริเวณนั้นเนี่ยเริ่มมีสิ่งมีชีวิตเข้ามาอาศัย ในนวนิยายนั้น it ได้เริ่มตื่นขึ้นมาเมื่อประมาณปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ครับ ประมาณ สามร้อย ปีก่อนเหตุการณ์จอร์จี้ถูก it พาตัวไป หลังจากที่มันตื่นขึ้นมาเนี่ยเจ้า it ก็ได้เริ่มวัฏจักรการใช้ชีวิตของมันครับ โดยมันจะตื่นขึ้นมาทุกๆ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ปี และจะไล่กินเด็กๆเป็นเวลาประมาณ หนึ่ง ปีหรือนานกว่านั้นครับ ประมาณ สิบแปด เดือน และจึงค่อยกลับไปหลับตามเดิมครับ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เหยื่อกลุ่มแรกๆสุดที่เคยถูกบันทึกเอาไว้เนี่ยมันคือเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ครับ มันคือกลุ่มคน สามร้อย คนที่ได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานบริเวณแม่น้ำเคนดัสกี้ ตอนนั้นเมืองเดรี่เนี่ยได้กลายเป็นแคมป์คนตัดไม้ครับ แต่ สาม ปีต่อมาเนี่ยพลเมือง สามร้อย คนนั้นก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เบาะแสเดียวที่มีในตอนนั้นก็คือซากของบ้านที่โดนไฟไหม้ ซึ่งเคสแบบนี้มันก็มีเกิดขึ้นจริงนะครับ นั่นก็คือเคสการหายไปของชุมชนโรอาโนก อันนี้ลองไปหาอ่านได้นะครับ หลายปีผ่านไปครับหมู่บ้านนั้นเนี่ยก็ได้ถูกฟื้นฟูขึ้นอีกครั้ง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด it ได้ใช้พลังของมันสะกดให้ชาวบ้านหนึ่งคนที่ชื่อว่าจอห์นมาร์คสันเนี่ยวางยาพิษครอบครัวของตัวเอง และจากนั้นเนี่ยก็ให้จอห์นกินเห็ดพิษ White Nightshade ที่จะทำให้ตายอย่างทรมาน คือเห็ดนี้ผมได้ลองไปหาข้อมูลคร่าวๆมาแล้วนะ คือมันน่ากลัวมากๆเลย White Nightshade มีชื่อหนึ่งว่า Death Cap หรือ Death Cup ครับ ซึ่งมันเป็นเห็ดที่มีพิษรุนแรงมากๆนะครับ แบบมากอะ White Nightshade ครับ แค่ สามสิบ กรัมนั้นก็สามารถฆ่าคนได้แล้วครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของเห็ดที่โตเต็มที่แล้วครับ โดยตัวพิษนะครับจะจ้องทำลายอวัยวะภายในครับ หลักๆก็คือตับแล้วก็ไต โดยอาการของคนที่กินเห็ดพิษอันนี้เข้าไปเนี่ยมันคือจะมีวิงเวียนศีรษะครับ อาเจียนอย่างหนัก ซึ่งนั่นนำไปสู่สภาวะตาเหลืองผิวเหลืองครับ แล้วก็อาการชักโคม่า แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิต โดยกระบวนการเหล่านี้เนี่ยจะกินเวลาประมาณ หกถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยครับ ซึ่งนั่นเป็นเวลาที่จอห์นมาร์คสันเนี่ยต้องทรมานนะครับ แล้วก็ถ้าคุณเผลอกินเห็ดนี้เข้าไปแล้วนะครับ หนทางเดียวที่จะทำให้คุณมีชีวิตรอดได้นั่นก็คือการปลูกถ่ายตับใหม่เท่านั้นนะครับ ล้างท้องไม่ช่วยอะไรนะครับ และในเมื่อการปลูกถ่ายตับครั้งแรกเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม คุณคิดเหรอครับว่าตอนนั้นเนี่ยจะมีใครช่วยคุณได้ กลับมาต่อที่เจ้า it นะครับจำแบรดลีย์แก๊งกับคลับ The Black Spot ที่ผมเล่าไปในช่วงแรกได้ไหมครับ ในนวนิยายนั้นมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะครับ เหตุการณ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ย กลุ่มชาวบ้านเมืองเดรี่ได้ทำการรวมตัวกันเพื่อลอบยิงแก๊งโจรแบรดลีย์ฟังไม่ผิดครับ ชาวบ้านลอบยิงโจร ไม่รู้ด้วยความที่มันเป็นเพราะแบบนั้นหรือเปล่าครับ ทางตำรวจเมืองเดลี่จึงทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นเพราะเหตุผลอื่น ในตอนที่เกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันมีพยานในที่เกิดเหตุบอกเอาไว้ว่า ตอนนั้นเห็นตัวตลกที่อยู่ในกลุ่มกราดยิงแก๊งแบรดลีย์ด้วย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก่อนที่ it จะกลับไปจำศีลเนี่ยมันก็ได้กินมื้อใหญ่ไปเหมือนกันครับ ไนท์คลับของคนผิวดำ The Black Spot เนี่ยได้ถูกลอบวางเพลิงโดยกลุ่มลัทธิคนเหยียดผิวชื่อ Main Legion of White Decency ซึ่งเป็นประมาณสาขาทางตอนเหนือของ เค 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 นั่นแหละครับ ซึ่งตอนก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ยมันมีคนเล่าว่าเขาได้เห็นนกยักษ์บินผ่าน ถ้าเป็นนกตัวใหญ่เนี่ยมันก็คงไม่ได้แปลกอะไรมากใช่ไหมครับ แต่มันติดตรงที่ว่าปีกทั้งสองข้างของไอ้นกตัวนั้นเนี่ยมันดันมีลูกโป่งมัดเอาไว้ด้วย It นั้นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีชีวิตก็ได้ครับ ตัวมันนั้นสามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งใดก็ได้ครับ หรืออะไรก็ได้ตามแต่ที่มันต้องการหรือตามแต่ที่เหยื่อของมันจะกลัว แต่ร่างที่มันโปรดปรานมากที่สุดจนสามารถเรียกได้ว่าเป็นร่างหลักของมันเนี่ย ก็คือร่าง Pennywise the Dancing Clown ในนวนิยายนั้น Pennywise เคยใช้ชื่อเหมือนกันครับ นั่นคือชื่อโรเบิร์ตบ๊อบเกรย์ ฟังดูอาจจะธรรมดาธรรมดาครับ แต่จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้นี่แหละครับ ชื่อโรเบิร์ตบ๊อบเกรย์นั้นมันเป็นชื่อปลอมของอัลเบิร์ตฟิชครับ ฆาตกรชาวอเมริกันที่มีอยู่จริงในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง โดยอัลเบิร์ตเกรย์นั้นมีเหยื่อที่ยืนยันแล้ว สาม คนครับ แต่ตัวอัลเบิร์ตนั้นก็ได้ให้การว่าเขานั้นสังหารเด็กไปมากกว่า หนึ่งร้อย คน โดยเขาทำตั้งแต่ลักพาตัวไปจนถึงฆ่าข่มขืนแล้วก็กินเนื้อครับ ที่น่าเศร้าที่สุดนั้นก็คือ เหยื่อที่อายุน้อยที่สุดที่ได้รับการยืนยันแล้วคือเด็กอายุเพียง สี่ ขวบเท่านั้นครับ เริ่มเห็นความเชื่อมโยงของ it แล้วก็ชื่อบ๊อบเกรย์แล้วใช่ไหมครับ ในนวนิยายนั้นตลอดความยาว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด หน้าเนี่ย Pennywise เปลี่ยนร่างไปประมาณ สามสิบสอง ร่างด้วยกันครับ ผมขอยกตัวอย่างมาแค่บางร่างแล้วกันนะครับ โดยมันเปลี่ยนเป็นมัมมี่จากเรื่อง The Mummy Bruce จากเรื่องจอ ฉลามนั่นแหละครับ แดคูล่าจาก Salem's Lot Frankenstein Monster Werewolf แล้วก็ Gill-man จาก Creature from the Black Lagoon เจ้า it นั้นแม้มันจะดูเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างพิเศษครับ และดูเหมือนมันจะตายไม่ได้ it มันก็มีจุดอ่อนหลักอยู่ครับ เมื่อเจ้า it นั้นแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็ตามเนี่ย มันจะต้องอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติของสิ่งนั้นๆครับ เช่น เมื่อมันแปลงเป็นแดคูล่าพอโดนแสงแดดมันก็ตาย แปลงเป็นมนุษย์หมาป่าโดนกระสุนเงินมันก็ตาย แปลงเป็นฉลามขึ้นมาบนบกมันก็ตาย และยังไม่นับวิธีที่ชาวพื้นเมืองโบราณสร้างขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ Ritual of Chud หรือพิธีกรรมแห่งชุด มันคือพิธีกรรมการรวมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวครับ ซึ่งมันเป็นวิธีการเดียวที่จะสามารถจัดการ it ลงได้ครับ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ตายเนี่ยมันก็แค่ร่างเนื้อของมันอยู่ดีนั่นแหละครับ เพราะว่าร่างจริงของมันเนี่ยก็คือ Deadlight เหมือนที่ผมบอกไปใช่ไหมครับ ซึ่งมันไม่มีทางที่มนุษย์เนี่ยจะสามารถจัดการ Deadlight ได้ครับ หนทางเดียวที่จะสู้กับ Deadlight ได้นั่นก็คือการให้มาทูรินเนี่ยเป็นคนจัดการหรือไม่ก็แกนเป็นคนจัดการ ซึ่งต่อให้มาทูรินเป็นคนจัดการเนี่ยก็ไม่ฟันธงอยู่ดีครับว่ามาทูรินจะชนะ ต้องเป็นแกนที่เป็นผู้สร้างเท่านั้นที่จะสามารถทำได้ ในตัวภาพยนตร์มันบอกเอาไว้ประมาณว่าถ้าเราไม่กลัวเจ้า Pennywise เนี่ยมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันแตกต่างจากในนิยายครับ ในนิยายนั้นถึงแม้เราจะไม่กลัวมันเนี่ยแต่มันก็สามารถจัดการเราได้ง่ายๆอยู่ดีครับ ความกลัวสำหรับเจ้า Pennywise แล้วมันเหมือนกับเกลือพริกไทยบนสเต็กนั่นแหละครับที่ทำให้เนื้อรสชาติดีขึ้น แต่ก็อย่างว่าแหละครับถ้าได้ลองโรยเกลือบนเนื้อแล้วใครมันจะกลับไปกินเนื้อเพียวๆล่ะครับ ตรงนี้จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับในนวนิยายเรื่อง It นั้นมันมีฉากอื้อฉาวสุดๆอยู่ครับ ในตอนที่กลุ่ม Loser Club นั้นเพิ่งจัดการ Pennywise ได้เป็นครั้งแรกมันปรากฏว่าพวกเขานั้นไม่สามารถหาทางออกจากท่อระบายน้ำได้ และตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็เรียกได้ว่าสติแตกแล้วครับ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนกลับมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ย เบลลี่จึงได้สละตัวเองให้กับกลุ่ม Loser Club ทีละคนครับเข้าใจที่ผมจะสื่อใช่ไหมครับ ในตอนที่สตีเฟนคิงเขียนฉากนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดไปในแง่เรื่องเพศเลยสักนิดนะครับ เขามองว่ามันคือการก้าวผ่านจากความเป็นเด็กไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ซะมากกว่า แต่บางทีตอนที่คิงกำลังเขียนฉากนี้มันอาจจะเป็นตอนที่เขากำลังเมาโคเคนอยู่ก็ได้นะครับ เพราะ It เนี่ยมันคือเรื่องสุดท้ายที่เขาเขียนเสร็จก่อนที่เขาจะเลิกยาขาด มาทรูอินที่เป็นคู่ต่อกรและเป็นสิ่งที่เดดไลท์หรือเพนนีไวส์เนี่ยนับญาติว่าเป็นพี่นั้นไม่ได้ปรากฏออกมาให้เราเห็นจังๆในภาพยนตร์ทั้งสองภาคนะครับแต่จะมาแบบอ้อมๆแทน อย่างแรกนั่นก็คือเลโก้เต่าที่บิลหยิบขึ้นมา กับในภาคสองครับเป็นชื่อของรากไม้ที่บิลกับไมค์ได้ดื่มเข้าไป มีหลายคนคิดว่า It หรือ Pennywise นั้นได้แรงบันดาลใจมาจากโรนัลด์แมคโดนัลด์ครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ It ของสตีเฟนคิงนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิทานพื้นบ้านของสวีเดนครับเรื่อง The Three Billy Goat Gruff ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับแกะสามตัวครับที่จะต้องข้ามสะพานไปกินหญ้าที่อีกฟากแต่ภายใต้สะพานนั้นมันมีปีศาจอยู่นี่สิครับ ในตอนนั้นเนี่ยคิงอยากจะเขียนหนังสือที่มีสัตว์ประหลาดรวมเอาไว้เยอะๆครับ สัตว์ประหลาดที่จะหลอกเด็กให้กลัวเขาเลยคิดว่า ตัวตลกนี่สิน่ากลัว ซึ่งในช่วงปีนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยคิดนะครับว่าคนจะกลัวตัวตลกกันเยอะสักเท่าไหร่ แต่พอ It ออกมาแล้วเนี่ยผมคิดว่ายอดคนกลัวตัวตลกนั้นน่าจะพุ่งนะครับ ส่วนที่คนคิดว่า Pennywise นั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากแมคโดนัลล์อาจจะเป็นเพราะว่าคิงเคยมีประสบการณ์กับตัวตลกโรนัลด์แมคโดนัลล์ครับ ในตอนที่คิงนั้นกำลังอยู่ในช่วงทัวร์โปรโมทหนังสือ บนเครื่องบินนะครับที่นั่งข้างของเขาเนี่ยมีคนแต่งชุดโรนัลด์แมคโดนัลล์แบบเต็มยศมานั่งด้วยนะครับ ทุกคนต่างรู้ดีนะครับว่าจักรวาลของสตีเฟนคิงนั้นมันเชื่อมต่อกัน จากเหตุการณ์การลอบวางเพลิงของคลับ The Black Spot นั้น มันมีเด็กที่รอดออกมาอยู่ครับ เขาคือเด็กที่มีชื่อว่าดิกฮาโรแลนด์ ซึ่งเป็นเด็กผิวดำที่มีพลังพิเศษที่เรียกว่า The Shining คุณคุณไหมครับ ดิกฮาโรแลนด์นั้นคือหัวหน้าเชฟในโรงแรม Overlook Hotel ในเรื่อง The Shining นั่นแหละครับ นอกจากในเรื่อง It แล้วเนี่ย Pennywise ก็ไปปรากฏตัวในหนังสืออื่นๆของ King อยู่เหมือนกันนะครับ เช่น Grey Matter ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ที่ตัวละครที่ทำงานเกี่ยวกับท่อระบายน้ำในเมืองแบงโกรัฐเมนนั้น เขาบอกว่าเขาเห็นแมงมุมยักษ์ในท่อระบายน้ำ ซึ่งนั่นมาตอน สิบสาม ปีก่อนที่ It จะถูกตีพิมพ์นะครับ แล้วก็ใน Tommy Knocker ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ตัวละครชื่อทอมมี่เนี่ยได้บอกว่าตอนที่เขานั้นไปเอาของที่เดอรี่เขาเห็นตัวตลกกำลังมองเขาอยู่จากท่อระบายน้ำแล้วมันก็ยังมีอีกหลายเรื่องครับอย่าง Insomnia หนึ่งเก้าเก้าสี่ Dreamcatcher สิบเอ็ด ยี่สิบสอง หกสิบสาม วันสังหาร หรือ Elevation ปี สองพันสิบแปด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของ It หรือ Pennywise the Dancing Clown ส่วนตัวแล้ว Pennywise เนี่ยเป็นตัวละครของ Stephen King ที่ผมทั้งชอบแล้วก็กลัวในเวลาเดียวกันเลยแหละครับ แล้วทุกท่านล่ะครับชอบตัวละครตัวไหนกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นของ Stephen King นะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนถ้าใครท่านใดมีตัวละครในดวงใจเนี่ยอยากให้ผมทำสรุปข้อมูลสไตล์ The Codex ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีกว่าเดิม อย่าลืมเช็คท่อระบายน้ำกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ